นางสาวธนพรพูลผล กรรมการผู้จัดการบริษัท RichgoldBeauty แอนด์ เฮลธ์ จำกัด ได้รับรางวัล Siam International Awards 2025 ครั้งที่ 3 ในสาขาแบรนด์ผู้ผลิตอาหารเสริมดีเด่น สะท้อนความสำเร็จด้านการสร้างแบรนด์และมาตรฐานการผลิตที่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการยุคใหม่ งานครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติบุคคล ต้นแบบและองค์กรชั้นนำในระดับนานาชาติ มีศิลปินดาราและองค์กรระดับโลกหลายรายร่วมงานในครั้งนี้อย่างคับคั่งค่ะ
ค่ะ ธนพรนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทดิสโกค่ะ ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของเราเนี่ยจะเป็น OEM นะคะ ในการรับผลิตอาหารเสริม ของเราเนี่ยจะ ทางด้าน OEM ก็จะมี
ผลิต
อาหารผลิตอาหารเสริมหลากหลายประเภทนะคะ ก็จะมีอาทิตย์ของชงดื่ม softgel นะคะ แล้วก็จะมี แคปซูล นะคะของ
ชากาแฟ
ชากาแฟทุกอย่างรวบรวมกันหมดเลย เพราะของเราเนี่ย one stop service เนาะ
ใช่
ของเราเนี่ยจะเป็นสารสกัดเนี่ยจะนำเข้ามาจากต่างประเทศอะค่ะที่คัดสรรมา
มีงานแล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการสารที่มีงานวิจัยรองรับเราก็จะหาสารให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างใช่ไหมคะ ก็รู้สึก ปลื้มใจที่คู่ค้าของเราเติบโตไปกับเรา
โต
เพราะวันนี้ก็พาคู่ค้ามาด้วยนะคะ ก็จะเป็นที่ผลิตแบรนด์กับเราที่เป็น OEM นะคะ
ใช่ก็รู้สึกว่ามั่นใจนะคะที่ ได้ผลิตที่บริษัท Richgo อะค่ะเพราะว่าเรารู้ได้เลยว่าเกิดความมั่นใจเพราะว่าในเรื่องของคุณภาพนะคะแล้วก็มาตรฐานต่างๆที่ไม่เป็นสองรองใครเลยอะค่ะก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณภาพด้วยค่ะ
ของเราเนี่ยจะดูแล ปิดจบทุกอย่างก็คือดูแลตั้งแต่หน้าบ้านหลังบ้านนะคะ ดูแลให้ครบเลย ตอนนี้นะคะก็คือตัด
เริ่มต้น
เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 500ชิ้นขึ้นไป
500ชิ้น
ราคาเนี่ยตอนนี้ที่จัดโปรนะคะจะอยู่ที่ 55,555 บาทนี่ค่ะ ช่องทางในการติดต่อจ้ะ
เป็นเพจเฟซบุ๊กค่ะเป็นชื่อรับผลิตอาหารเสริมสร้างแบรนด์สินค้าบริษัท RichgoldBeauty ค่ะสามารถ add เฟซบุ๊กมาได้เลยค่ะ ของเรานะคะก็คือเราจะสอบถามทางความต้องการของลูกค้าว่าต้องการแบบไหนเราจะให้คำปรึกษาและคำแนะนำทั้งด้านการตลาดค่ะทั้งหน้าบ้านและก็หลังบ้านนะคะให้ลูกค้าได้มีสินค้าคุณภาพและก็ยอดขายที่ทะลุเป้าหมายค่ะ
ค่ะ